เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 24 ปีของสารัชอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการเก็บตัวกับทีมชาติชุด Kings Cup แน่นอนค่ะ ว่าจะต้องมีพิธีตามธรรมเนียมเลยนะคะ เป็นการฉลองวันเกิดนะคะซิโก้และนักเตะจะร่วมฉลองวันเกิดด้วยกันนะคะ หลังจากฝึกซ้อมเสร็จค่ะ ระหว่างที่สารัชนั้นฝึกซ้อมอยู่ข้างสนาม ก็จะมีสตาฟโค้ชเตรียมไข่ดิบไว้ 3 แผงนะคะ เค้กวันเกิดสารัชก็เตรียมเอาไว้ด้วย สาเหตุที่ต้องเตรียมไข่ดิบเยอะกว่าคนการฉลองวันเกิดคนอื่นๆ เพราะว่าสารัชนั้นโจทย์เยอะนะคะ เป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะแกล้งคนอื่น ดูช็อตนี้เลยค่ะ ช็อตที่สารัชอยู่เย็นโดนโปะไข่แบบนี้แหละค่ะดิบๆกลิ่นคาวไข่คละคลุ้งไปทั่วสนามราชมังเลยค่ะ วันเกิดเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
รู้อยู่แล้วครับ เตรียมเครื่องอาบน้ำหมดแล้ว <laughs> ครับ ก็เป็นธรรมเนียมครับของทีมเราอะไรเงี้ยครับ ก็ยอมโดนอะไรเงี้ยครับ ก็มันเป็นเหมือนแสดงถึงสปิริตภายในทีมด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้ใช่ไหมว่าเพื่อนแล้วก็น้องๆเตรียมมาเอาคืนเพราะว่าจัดเขาไว้เยอะเขาบอกว่าโจทย์เยอะ
ครับ ก็รู้ครับ ครับ ก็ไม่ว่าวันเกิดใครอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็โดนจัดเต็มอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ คืออันดับแรกคืออยากทำผลงานให้มันดีในรายการนี้ด้วย แล้วก็อยากได้แชมป์คิงคัพในครั้งนี้อะไรเงี้ยครับ
ก็ขอให้สมหวังในวันเกิดครบรอบ 24 ปีครั้งนี้ของสารัชอยู่เย็นนะคะ เมื่อวานนี้ดิฉันรับประกันนะคะว่าเละจริงๆสำหรับสารัชอยู่เย็นนะคะ ไข่ 3 แผงหมดเรียบร้อยนะคะสำหรับโปะลงไปที่บนศีรษะและก็ร่างกายของสารัชอยู่เย็นนะคะ ก็ฉลองวันเกิดครบรอบ 24 ปีไปด้วยความครื้นเครงนะคะ